ฮัลโหลทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CJDOM และนี่คือช่วง Domi Reaction วันนี้นะ Reaction เพลงเขาเรียกว่าอะไร เป็น rookie หน้าใหม่ของวงการเพลงเลย ก็คือจริงๆเชียร์ปล่อย snippet เพลงมา ทั้งบั้มเลย แต่มาแบบแค่ท่อนเดียว แต่กลายเป็นว่าถูกๆท่อนสั้นๆที่ปล่อยอะ mass หมดเลย แล้วเราอะส่วนตัวคือชอบเกือบทุกเพลงเลย ก็คือพี่มิกเฉลิมศรีนั่นเอง ซึ่งชีก็ได้ปล่อยบั้มเต็มออกมาแล้ว แล้วก็วันนี้นะจะมา react ในส่วนของ MV หรือว่าเป็น title track ของนางเลยก็ได้ ก็คือ ฟ้ารักพ่อ คือแบบมาในคอนเซ็ปต์แบบ ถ้าฟ้าต้องเสียตัว ฟ้าต้องได้เป็นแอร์อย่างเงี้ย คือ เป็นแอร์ไปเลย เรามาดูกันว่าเพลงนี้จะ เลิศแค่ไหน แต่ว่าส่วนตัวชอบเพลงในบั้มของพี่มิกทุกเพลงเลย โดยเฉพาะเพลง โอละหนอไอ้แฟนเก่ากับถ้าไม่มีฉัน คือเป็นสองเพลงที่รู้สึกว่า ทำดีมาก แต่เพลงอื่นก็ดีนะ แต่ว่าสองแบบตรง taste เราก็จะเป็นสองเพลงนี้ เราไปดู title track กัน นี่กิมมิคของชีคือชีทำเป็นจอแบบ เรียกว่าอะไร จอทีวีเก่าอ่ะ ไม่ได้เป็น จอยาวแบบ YouTube อุ๊ย อิงเวอร์ ตีตลาดอินเตอร์หนึ่ง แล้วชิมิคือ สวย ยั่ว อุ๊ย diva girl ท่านหนึ่ง กระเทยมาก โอ้โห หิ้วหวีหิ้วใจมาเลยจ้ะ โอ้ยละยั่วมากทุกคนแต่ละคนเยตูนใส่แว่นหนึ่ง โอ้ยพี่นัทสวยมาก พี่เอิร์กก็คือเลิศ โอ้โห เยพี่นัท อุ้ยแต่สวยมากอะแซ่บ ยั่ว เอ้ย แบรนด์เนม มันคืออันนั้น อะไรนะ ดอกส้มสีทอง โอ้โหป้าป่า โอ้ยแล้วชุดคือกระเทยมาก ยั่วมาก โอ้โห เยตูน อุ๊ยอาคลาเวอร์นะ อุ้ย มีการโอนเงิน โอ้ my god พี่มีมันจะ เรทมาก แต่สะใจ อุ้ยแต่ว่าเนื้อเพลงแบบ มันเลิศอะแบบใครจะคิดได้เป็นเนื้อเพลง get ปะ เออ น่ากดจะไม่ได้นะคะเวอร์ โอ้โห <laughs> กระเทยมากแบบต่อบทหนึ่ง ว้ายอยู่ญาติเยอะ นี่กะทิยาปิงลี่มาหมด <laughs> ยีตือ ป้าตือกลายเป็นลุงตือแล้วฮะ ว้ายพี่แวว นี่แอร์โฮสเตสมาละ โอ้โห daddy มาก ยีมีก็ไปหยิบมาเนาะ เออ ไปหยิบแบบคนที่ character แบบ sugar daddy อะเรา สรรหาสุด ฮะ แกก็เลิศเกิน โอ้โห เซลเกิน โอ้ยแล้วชุดคือแบบ สายการบินแบบใด นี้ชิมิท่า มีแบบ dance challenge ต้องมาละ โอ้ยพี่มิกสวยมากอะ คือรู้เลยว่าตั้งใจทำมากอะ แบบมีธงมีท่า แล้วคือเป๊ะ <gasps> โอ้ยชีเคลือบทองมาเลยนะ เออ โอ้ยยั่วเกินเซลเกิน ทำถึงอ่ะนี่คือคำว่าทำถึงแก แล้วคือ MV แบบทำ ไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะเลิศ เออเว้ยฉันชอบช็อตนี้มันมีความแบบ 90อ่ะ เออ นี่ แล้วทุกคนคือเป็น โอ้โห สจวตแบบใดกางเกงขาด โอ้ยฉันชอบชุดนี้ของพี่หมี แบบใส่แว่นดำ signature นาง เออโอ้โห ใส่กางเกงใน sugar daddy อีกหนึ่ง ยั่วมาก แม่มันเกินไปอ่ะ โห ขนลุกมาก ไว้เฮียพาวเวอร์พับเก้ เออ แซบ นี่วายเป็นหนึ่ง โอ้ยยั่วมาก แล้วเพลงคือสนุกอ่ะเพราะว่าเหมือนเพลงในบ้านพี่หมีคือจะเป็น feel แบบดราม่าเพลงเศร้าแต่เพลงนี้คือ สนุกมากรู้สึกว่าแบบ เออ ดีเป็นเพลงที่เหมือนจะมาเป็นภาคต่อของ Next Love หรือว่าเพลงที่ชีได้ปล่อยไปก่อนอันนี้คือแบบ อุ้ยไม่ติดเลยอ่ะคือรู้สึกว่า เป็นเพลงที่ ยั่วรู้สึกว่าเปิดในแบบผับอะไรเงี้ยคือเลื้อยนะเออมันเลิศมันกระเทยอ่ะมันเพลงกระเทยทำมันทำถึงอ่ะเข้าใจปะคือเลิศคือชอบมาก ขนลุกมาก แล้วแบบ MV ก็คือ ความแซ่บคือเกินล้านไปแล้วอะมันเลิศเกิน คุณแม่ แบบกราบอะอยากจะกราบ รู้สึกว่าชีแบบ ทำอะไรแล้วแบบทำถึงจริงๆทำ100%อะคือแบบ เหมือนเกิดมาแล้วเพื่อทำสิ่งนี้อะคือรู้สึกว่า เป็นศิลปินคนหนึ่งได้จริงๆ แบบไม่ใช่แค่ยูทูบเบอร์แต่ชีเป็นได้ถึง นักร้องอาชีพอะไรอย่างเงี้ยแบบศิลปินมืออาชีพได้เลย ก็เดี๋ยวรอติดตามว่าพี่มิกจะไปออก stage ที่ไหนเนาะก็เดี๋ยวรอติดตามกัน ขนลุกไม่หาย ก็ประมาณนี้ละกัน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกด คอมเมนต์ กดคอมเมนต์คืออะไร อย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งไว้ว่าอยากให้เรา react อะไรอีกก็บอกกันได้ น้ำตาล